น้องสาวน้องสาวกินชาลานพี่บ่าวมาชาชักพี่บ่าวนี่กินเข้าไป อร่อยนี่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  หกหกหมดหกหมดแล้วขามัว นี่ขามัวขามัวอีกรอบหนึ่งหกหมดหกหมด หกหมดแล้วน้องสาวหกหมดแล้ว
เสียเวลาจริงๆนี่เหยียดแม่
มึงอะไม่ได้กิน บังกูเนี่ยได้กินคนเดียวเต็มๆเลย
กราบสวัสดีบ้านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการ unbox สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ Apple นะครับก็คือ iPhone 15 Pro Max เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับทีมงานของ guzap นะครับก็คือสมชายของเรานั่นเองก็ได้ไปรับเครื่อง iPhone มาเป็นคนแรกของประเทศ number ตึงของ guzap นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รอนะครับมีคนมาคอมเมนต์ผมว่าไม่ยอมดูคลิปคนอื่นเลยนะครับรอดูคลิปพี่พร้อมหนังสั้นคือกูว่าอยากจะดูผมอะไม่เยอะหรอกอยากดูหนังสั้นอะมากกว่าก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์อยู่ข้างสนามให้พวกเรานะครับใครที่ดูหนังสั้นแล้วชอบนะครับให้ไปดูreference ของพวกเราต่อได้นะครับเราเอามาจาก 2 ช่องเนาะอันหนึ่งก็จะเป็นหนังใน Netflix นะครับของพี่โอ๊ตปราโมทชาชักชาชักก็รอดูกันได้แล้วกัน iPhone เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ gen แรกๆจนถึง gen ปัจจุบันเนี่ยครับผมว่า gen นี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะเกือบจะที่สุดเลยในรอบ 10 ปี 1 พอร์ต Lightning หายไปแล้ว 2 ดีไซน์ใหม่ทั้งเซ็ตหมดแล้ว 3 body ทำด้วยไทเทเนียมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับ iPhone 15 Pro Max มาดูหน้าตาของน้องเขานิดนึง iPhone 15 Pro Max ที่เราซื้อมาในวันนี้นะครับก็มีทั้งหมด 2 เครื่อง 2 สี แต่ว่าความจุเดียวเลยก็คือความจุ 512 กิกถามว่าทำไมซื้อ 512 กิกมานะครับ 128 เนี่ยมันไม่มีมาแล้ว 256 เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยมันก็ดูจะอึดอัดนิดนึงในการใช้งานเรือธงในปี 2023 นี้นะครับก็เลยอ่ะเพิ่มเงินมาเอา 512 ดีกว่า แต่ว่าการเพิ่มเงินมาเอา 512 กิกเนี่ยนะครับราคาที่จ่ายแพงขึ้นมาเนี่ยถ้าเทียบกับ 256 นี่เกือบเกือบหมื่นนะสีเราได้มาครับเป็นสี Titanium Blue แล้วก็สี Black Titanium นะครับใน gen ของ 14 Pro Max ผมอะซื้อสีม่วงมา พี่แพมเนี่ยซื้อสีดำมาเดี๋ยวจะลองเทียบสีกับ iPhone 14 Pro Max ให้ดูแล้วกันนะครับว่า Titanium Blue กับ Titanium Black เทียบกับ 14 Pro Max แล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่สตูดิโอของ guzap เนี่ยนี่โชคดีมากนะครับว่าทีมงานของเราเป็นคนที่ชอบ iPhone สีน้ำเงินเหมือนกัน เรามีสีน้ำเงินที่เป็น 12 พลาสติกนะครับ 12 Pro สีแปซิฟิก 13 Pro Sierra Blue อย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะครับว่าสีน้ำเงินของ generation ก่อนหน้านี้กับสีน้ำเงินไทเทเนียมแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนด้วย เอาสีน้ำเงินก่อนดีกว่า อยากเห็นสีน้ำเงินแล้วว่าเป็นยังไง เหมือนเดิมฮะ จริงไม่ค่อยมีอะไรฮะ แกะ iPhone เขารักโลกนะฮะ รักโลก โอเค เปิดขึ้นมานะครับ สี Titanium Blue ถ้าเราเทียบสีกับ iPhone 12 Pro เหมือนกันมาก ผมให้เลย 90% เฟรมเครื่องก็เป็นทรงเหลี่ยมๆเหมือนกันด้วยนะครับ อาจจะเหลามนๆนิดนึงแค่นั้นเอง ฝั่งนี้นะครับจะเป็นสาย C to C ซึ่งนี่คือครั้งแรกนะครับของ iPhone ที่มีสาย Type C มาให้ใช้ เพราะว่าในยุคสมัยก่อนหน้านี้เขาเป็นสาย Lightning สายนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะเป็นสีขาวระวังเลอะนิดนึง แล้วสายเนี้ยถ้าเลอะแล้วเนี่ยนะครับมันขัดออกยาก ความเร็วของสายที่ให้มาเนี่ยเป็น USB 2.0 นะครับ ถ้าคุณอยากได้ความเร็วของพอร์ตแบบเต็มประสิทธิภาพ ต้องไปซื้อแยกมาอีก 1 เส้น ตัวนี้คือสายที่ Apple ขายแยกเอาไว้ใช้งานกับ iPhone 15 Pro Max นะครับ นี่คือสาย Thunderbolt 4 Pro Cable สายก็จะเป็นสีดำหนากว่า แล้วก็จ่ายไฟได้มากกว่า แต่ว่าเราไม่ได้มาจ่ายไฟ iPhone เรามาส่งผ่านข้อมูลนะครับ บางทีเราอยากจะ sync ข้อมูลเข้ากับคอม MacBook ของเราหรืออะไรประมาณนี้ ความเร็วเนี่ยต่างกันเยอะนะครับ คุณใช้สายในกล่อง คุณก็ได้ความเร็วสูงสุดแค่ 480 เมกะบิต per sec ไม่ต่างกันเลยกับใช้สาย Lightning ในการส่งผ่านข้อมูล แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้สาย Thunderbolt 4 ความเร็วของคุณจะสูงขึ้นมาเป็น 10 Gigabit per sec และราคาครับ 2,490 คุณ อุปกรณ์ด้านในครับก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิม คู่มืออันน้อยๆ แล้วก็สติกเกอร์นะครับที่มันเป็นแบบโลโก้ Apple กระดาษที่เขาติดมาให้ด้านหน้านะครับเป็นกระดาษเหมือนกับ gen ของ iPhone 14 ก็คือเขาจะรักโลกมากขึ้นนะครับ ความรู้สึกแรกจับเลยของ iPhone 15 Pro Max ถ้าเทียบกับ 14 Pro Max นะเครื่องจะเบามากๆนะครับเบาแบบเบาโหวงเลยอะ่ะในสมัยที่เราใช้งาน 13 Pro Max 12 Pro Max หรือว่า 14 Pro Max เนี่ยนะครับน้ำหนักมันจะมากกว่านี้อยู่ ผมว่านะน่าจะมีสัก 20 กรัม หรือ 30 กรัม คือเบาอย่างรู้สึกได้ ถ้าคุณใช้งานตัว Pro Max มาโดยตลอด แล้วก็ผมเนี่ยมี 14 Plus สีน้ำเงินอยู่ข้างๆนะครับ feeling คล้ายๆกันเลยเว้ย การจับถือดีขึ้นเพราะว่าขอบเครื่องเนี่ยเขาเหลามนมาให้นะครับ ตรงเฟรมเครื่องที่เป็นสีไทเทเนียมเนี่ย Apple บอกว่า coating ของเขาเนี่ยไม่เหมือนการ coating ปกตินะครับ แต่ผมเห็นในข่าวอยู่ว่าลูบไปลูบมา มันเกิดรอยของผมมีรอย อ้าว นี่กูเพิ่งแกะเลยเนี่ย ไม่มีใครเล่นเลยเนี่ย มันมีรอยแบบด่างๆของสีไทเทเนียมอ่ะ กูได้คอนเทนต์อีกแล้ว คือไม่ได้จะหาคอนเทนต์ คอนเทนต์มาหากูเอง ตั้งแต่ iPad แล้วทำไมเนี่ย กูทำอะไรผิดเนี่ย สีน้ำเงินไทเทเนียมนะครับ หรือว่า titanium blue นะ มันเป็นรอยด่างๆครับ ซูมมาเห็นไหมตากล้อง ให้ดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหม
เออว่ะเป็นด่านจริงด้วย
มันเป็นด่างๆว่ะ ฝั่งนี้ก็ด้วย ตอนแรกคิดว่าเป็นรอยมือ ไม่ใช่เนี่ย เช็ดอยู่ไม่เป็น อ่ะ ลองดูฝั่งนี้ อาจจะเป็นลายก็ได้นะเขาแบบเขาตั้งใจทำมาอ่ะ Apple ตั้งใจ แล้วก็รอยนิ้วมือติดค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับตัวเฟรมไทเทเนียมเนี่ยแต่ถามว่าสีสวยไหมบอกเลยว่าสีสวยมาก ซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้มีเคสมีฟิล์มมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้การปกป้องที่ดีที่สุดนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อเคสซื้อฟิล์มได้นะครับที่ร้าน 425 ดีกรีนะครับอาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเปิดใช้งาน iPhone ของคุณ ปุ่ม Action เอาไว้ทำอะไรดี โหมดปิดเสียงเหรอ กล้องบันทึกเสียงคำสั่งลัด มีไฟแฟลชไหมชอบไฟแฟลชอะ SOS Satellite นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone เย็ดแค่ เอ้ยมาแล้วว่ะ นี่ ให้มันสมกับตัว Pro Max หน่อยคุณ ฟีเจอร์ใหม่นะครับของ iPhone 15 Pro Max ที่หลายคนร่ำชื่อลือจากันก็คือตรงปุ่ม Action Mode ตรงนี้นะครับตะกี้ผมตั้งไปเป็นไฟแฟลชเนาะ ถ้ากดค้างก็จะเป็นไฟแฟลชอย่างนี้ เออ อันเนี้ยใช้ดี คือปกติแล้วเนี่ย Apple เขาจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งครับ อยู่ข้างๆนะครับ เป็นปุ่มที่เอาไว้ mute เสียงกับเปิดเสียงปกตินะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ่ม mute เสียงเลย เพราะว่าผมเนี่ย mute ไว้ตลอดเวลา เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค งั้นเราเปลี่ยนไอ้ปุ่มเนี้ยที่มันไม่ค่อยจะใช้งานอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้มันกลายเป็นปุ่มที่เราสามารถ custom ได้ง่ายดีกว่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีมากนะ ผมจำได้ว่าผมคุยกับพี่แพมเรื่องนี้ว่าแบบพี่เฮียผมชอบฟีเจอร์นี้สุดเลยว่ะ คือมันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะแต่ว่าไม่มีใครสนใจกันอ่ะ gen หน้าเนี่ยอย่าให้เอามาใส่กับทุกรุ่นนะครับ Apple ตอนนี้เขายังเก็บไว้อยู่ให้กับตัว Pro Max นะ 15 Pro Max ครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอเดิมนะครับ 6.7 นิ้วนะครับ refresh rate เป็น 120 แล้วก็จอเนี่ยถ้าเราเทียบกับ 14 Pro Max นะไม่ต่างกันเลยอันเดียวกันนะครับดีไซน์ใหม่ของเขานะครับเป็นตัว Dynamic Island CPU ครับรอบนี้เปลี่ยนใหม่เป็น Apple A17 Pro ไม่มี Bionic แล้วนะครับเป็น Pro Bionic แทนแน่ขี้ง่ายแต่คล่องเลยทีเดียวพี่มันบอก <laughs> RAM ครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะแต่คิดว่าน่าจะให้มา 8 หรือเปล่าไม่ชัวร์เดี๋ยวรอ GSM หรือว่ารอ iFixit เขาแกะก่อนนะครับแต่ว่า Storage เริ่มต้นของตัว 15 Pro Max เนี่ยนะครับจากเดิม 128 ก็กลายเป็น 256 กิกมันแลดูเหมือนจะดีขึ้นเนาะแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับถ้าเราเทียบกับ 14 Pro Max ที่เป็นความจุเริ่มต้น 128 แล้วเพิ่มเงินนะครับมาเป็น 256 มันจะราคาเท่ากันเลย เป็นกลยุทธ์การขายของ Apple แล้วกันที่อยากจะให้คุณเนี่ยได้ใช้ความจุ 256 แต่ก็ยังไม่อยากจะลดในเรื่องของตัว cost ในการผลิตของตัวเองก็เลยเพิ่มเงินให้คุณเลยแล้วกันนะครับถือว่าคุณอัปเกรดไปในตัวอะไรประมาณนั้นเนาะตัวมีแรงแบตเตอรี่ครับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ 3,000 กว่าๆเกือบเกือบ 4,000 นะครับแล้วก็รองรับ fast charge ได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 27 วัตต์นะครับแต่ว่าตัว QI หรือว่าตัว Wireless Charge เนี่ยอันเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับกลายเป็น QI 2.0 เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องหน้า 12 ล้าน auto focus เหมือนเดิมนะครับกล้องหลังเนี่ยมี 48 ล้านมาให้ตัวใหม่นะครับแล้วก็มีเลนส์ซูมมาให้ที่เป็นระดับ 5x นะครับแล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านมาให้เลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ยนะครับสามารถใช้งาน auto focus ได้ถ่าย macro mode ได้ด้วย แล้วก็เจเนอเรชันนี้ครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกเลยมั้งที่สามารถถ่าย Apple ProRes หรือว่า Apple Log ผ่านพอร์ตแล้วไปออก external SSD ได้ สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 60 เช่นเดิมนะครับเผื่อใครจะไปใช้งานแบบเป็น Content Creator นะ Action ตรงนี้เนี่ยนะครับตะกี้เราลองให้ดูแล้วเนาะว่ามันสามารถใช้งานเป็นไฟฉายได้ จริงแล้วมันทำได้มากกว่านี้นะ จะมีลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาเลย ชื่อว่าปุ่ม Action ในนี้เราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้ปุ่ม Action ข้างๆเนี่ยนะครับกด shortcut ไปแล้วจะไปออกอะไรนะครับอย่างเช่นปุ่ม mute เสียงเหมือนเดิมก็ได้จะเป็นปุ่มโฟกัสซึ่งในผมไม่ได้ใช้เลยนะครับปุ่มกล้องปุ่มไฟแฟลชปุ่มบันทึกเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นแว่นขยาย หรือจะเป็นคำสั่งลัดอื่นๆนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เป็นคำสั่งลัดไปอะไรทำไมแบรนด์อื่นแม่งคิดไม่ได้วะอันนี้ผมชอบมากเลยนะรู้สึกว่าเขาใส่ใจ user experience ดีอะสามารถเลือกได้อีกว่าไอ้ปุ่มกดเข้ากล้องเนี่ยคุณจะเอากล้องแบบไหน จะมีรูปภาพเซลฟี่วิดีโอ portrait หรือเซลฟี่ portrait เขาเข้าใจคนดีว่าเขาต้องการอะไร แล้วแต่ละคนเนี่ยมีการใช้งานที่มันเป็นปัจเจกจริงๆอ่ะลองกดดูเข้าเลย แล้วตอนที่เรากดอะครับมอเตอร์สั่นมันจะ sync เข้ากันกับปุ่ม action เว้ยมันจะดึงแล้วเวลาแอนิเมชันมันทำงานอ่ะมันจะเริ่มจาก Dynamic Island คุณลองสังเกตนะเห็นไหมเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ครับ Apple ทำมาได้ค่อนข้างดีนี่ยอมรับเลยว่าแบบเขาเข้าใจคนใช้จริงๆ ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง Wi-Fi iPhone 15 Pro Series นะครับจะรองรับ Wi-Fi 6E ด้วยนะครับ Wi-Fi 6E แตกต่างจาก Wi-Fi 6 ยังไงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งาน Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยนะครับจะเป็นคลื่น 2.4 GHz กับคลื่น 5 GHz ถูกไหมมันจะมีเราเตอร์รุ่นใหม่ๆครับที่จะแยกคลื่นพิเศษให้เราเรียกว่าคลื่นแบบ 6 GHz เอามาใช้งานกับ Wi-Fi 6E นี่แหละนะครับอีกหนึ่งอันที่ให้มาแล้วแจ่มเหมือนกันคือโมเด็ม 5G ใครที่ใช้งาน iPhone รุ่นเก่าๆอยู่เช่นแบบ iPhone 12 iPhone 13 อย่างเงี้ยพวกนี้ครับโมเด็ม 5G มันจะไม่ค่อยดีมากนะครับมันจะเป็นแบบพวก X55 X60 อาการ Auto Select 5G เนี่ยมันจะช้าแล้วมันก็จะกินแบตมากๆ แต่ถ้าเป็นโมเด็ม 5G ตัวใหม่ที่อยู่ใน iPhone 15 Series นะครับเขาเรียกว่าเป็น Snapdragon X70 นะโมเด็ม 5G ตัวนี้ครับสามารถ Auto Switch ได้ฉลาดขึ้น แล้วก็เป็นโมเด็ม 5G ตัวแรก ๆ ของโลกที่มี AI อยู่ข้างใน รองรับ 5G ได้ถึง 10 Gigabit เอาง่ายๆว่าความเร็วพอร์ตเร็วยังไง 5G ของมันก็เร็วอย่างนั้น เป็นตัวแรกๆของโลกเลยที่ทำได้ แล้วก็ดีที่สุดแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ Bluetooth ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น Bluetooth 5.3 แล้วด้วยนะครับ มันจะมีมาตรฐานหนึ่งครับของคนที่เล่นเขาเรียกว่า smart home แล้วกันเขาเรียกว่า Thread Thread เนี่ยนะครับคือการรวมคลื่นของพวกแก๊ง Zigbee คลื่นแบบเคยใช้ smart home ของค่ายที่มันต่างกันว่าคือแต่ละค่ายก็จะต้องใช้แอปที่แตกต่างกัน แต่ว่าเขามารวมกันแล้วในสมัยนี้นะครับถ้าเป็น gen ใหม่ๆเขาจะเรียกว่า Thread iPhone 15 Series น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรก ๆ ของโลกที่รองรับ Thread อันนี้ต้องขอบคุณน้องมากิด้วยแล้วกันนะครับน้องมากิเขาเป็นสายลึกมากในเรื่องนี้เขาก็เลยโพสต์ขึ้นไปว่าเอ้ยไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับอันนี้แจ่มมากเปิดมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่เลยนะ generation เนี้ยครับมันจะมีอีกหนึ่งก๊อกที่เพิ่มขึ้นมาให้เขาจะมีขีดจำกัด 80% ถามว่าทำไมต้องขีดจำกัด 80% สำหรับ iPhone นะครับเวลาเราชาร์จมือถือเราให้มันเต็มร้อยเนี่ยครับอาจจะทำให้แบบร้อนขึ้นเซลล์แบตเสื่อมขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของ Android เนี่ยนะครับเรามีเทคโนโลยีที่มาช่วยตรงนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำนะครับก็คือเพิ่มเซลล์แบตเตอรี่หรือว่าเพิ่ม Life Cycle ของเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยครับให้กลายเป็น 1,600 Life Cycle แล้วสุขภาพแบตเตอรี่จะไม่ต่ำกว่า 80% คนที่ใช้งาน Android เนี่ยนะครับสามารถใช้งาน fast charge ได้ทุกวันเป็นระยะเวลาแบบ 3 ปี 4 ปีโดยที่เซลล์แบตเตอรี่เนี่ยยังไม่เสื่อมง่าย แต่ในขณะเดียวกันครับ Apple ก็ยังล็อกเรื่องของตัว Life Cycle ของแบตเตอรี่ไว้อยู่ประมาณแบบ 5-600 อยู่ประมาณนี้นะด้วยราคาของเขาอะคุณเรายังต้องมาแบบถนอมแบตเตอรี่อยู่แบบนี้ผมว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญแทนที่จะทำให้เซลล์แบตเตอรี่มันดีขึ้น กลับกลายเป็นว่ามาเพิ่มฟีเจอร์ชาร์จถนอมแบตเตอรี่แทนซึ่งอันเนี้ยผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ปิดเลยครับเชื่อผมดีกว่าเพราะยังไงก็เสื่อมอยู่ดี จอตัวเนี้ยถ้าเราเทียบกับ iPhone 14 Series ที่เป็นแบบตัว 120 Hz อะผมว่าลื่นกว่านะเปิดมาปุ๊บแล้วไถไปไถมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าลื่นกว่า 14 Pro Max มากๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะลองใน 15 Pro Max ก็คือเรื่องของตัวกล้องนี่แหละนะครับเขาบอกว่ากล้องมันโหดขึ้นจริงเปล่ากล้องหน้าตัวเดิมนะครับมี auto focus เหมือนเดิมเดี๋ยวลองดูนิดนึง skin tone มันออกแบบหม่นๆไปหน่อยวะเนี่ยเขียวๆหม่นๆดูไม่สดใสอะเป็นสายแบบถ่ายมาแล้วลงเลยนะผมว่า character ของ 15 Pro Max มันจะใกล้เคียงกับ 14 Pro Max มากๆ auto focus ก็เก่งขึ้นนะผมว่ากล้องหน้า auto focus เก่งขึ้นถ้าเทียบกับ 14 Pro Max วิดีโอกล้องหน้าครับ 4K 60 ได้นะครับลื่นไหลปูดปาดเช่นเดิม 4K 24 ก็ได้นะครับโหมดภาพยนตร์กล้องหน้ากับกล้องหลังก็ได้ที่ 4K 30 เช่นเคย จริงแล้วลูกเล่นฟีเจอร์กล้องแทบจะไม่ต่างจาก 14 Pro Max เลยนะแต่ว่ากล้องหลังนี่แหละเป็นประเด็นเดี๋ยวลองถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งดูดิ
นี่คือซูม 5 เท่าจาก iPhone 14 Pro Max นะครับ iPhone ที่เป็นอดีตเรือธงแล้วก็เคยซูมได้ไกลสุดนะ เดี๋ยวเราลองซูมไปสุดของมันดูครับ ได้ประมาณ 9 เท่านะครับ
อันนี้คือซูม 5 เท่าของ iPhone 15 Pro Max นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมดิจิตอลให้ไกลสุดเลยนะ ได้สูงสุดที่ประมาณ 15 เท่า
ตอนนี้ผมกำลังซูม 5 เท่าใน S23 Ultra นะครับ นี่คือสูงสุดแล้วนะของ Samsung S23 Ultra ที่ว่าซูมดีสุดตอนนี้อะ ไปที่ 10 เท่าครับ นี่คือ 10 เท่า และเดี๋ยวเราลองไหลไปที่ 15 เท่าดูครับ นี่คือ 15 เท่าของสมาร์ทโฟน Android ในปัจจุบันนี้ครับ
ผมว่ากล้องแม่งไม่ต่างจาก 14 Pro Max เลย อันนี้พูดแบบจริง ๆ นะ มีแค่ตัวซูมอะครับที่รู้สึกว่าเออมันว้าวขึ้น ใครที่ไม่ชอบ skin tone ของ 14 Pro Max ผมว่าน่าจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ คือมีความคาดหวังว่า เฮ้ย 14 Pro Max ที่มันอมเขียวๆหม่นๆมืดๆ แล้วแบบถ่ายทุกครั้งต้องมาแต่งทุกครั้งเนี่ย จะหายไปในซีรีส์ 15 เนี่ยยังมีอยู่ก็ทำใจฮะ แต่กล้องซูมเนี่ยตะกี้ลองซูมดูแล้วเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะ สูงสุดได้ 25 เท่านะครับ แล้วก็มี zoom guide มาให้ด้วย เวลาเราซูมอะไรเนี่ยครับมันจะมี zoom guide มาให้ ตรงไหนแล้วของกล้องที่เราซูมไปอยู่ อันนี้น่ารักนะ มันไม่เหมือน zoom guide ของหลาย ๆ ยี่ห้อที่มันแบบดูแบบจริงจังไม่ได้ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เหมือนเลนส์หลัก หรือว่าเลนส์ tele อะช่วย crop ภาพให้แล้วเราจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยมันถึงไหนแล้ว ถ้าขยับมาใกล้ ๆ ปุ๊บ มันก็จะสวิชเลนส์ ultra wide แทนเนี่ย เฮ้ย ฉลาดว่ะ งานวิดีโอครับ เดี๋ยวมาดู setting ให้ นี่วิดีโอก็จะมี Action Mode นะครับ แล้วก็วิดีโอแบบ Pro นะครับ เปิดมาเดิม ๆ เนี่ย คุณจะยังไม่เจอฟีเจอร์วิดีโอแบบ Pro นะ คุณต้องมาที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ตัวกล้องของเขา แล้วกดเปิดนี่ระนาบเส้นตารางนะครับ เข้ามาที่รูปแบบนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาโหมดรูปภาพควบคุม Pro RAW แบบละเอียดนี่เริ่มต้นแบบไหนแบบ HEIF ไหมเป็น 48 ล้าน หรือจะเป็น Pro RAW 12 ล้าน หรือจะเป็น Pro RAW 48 ล้าน ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ เราต้องมากดเปิด Apple ProRes ก่อน พอกด ProRes เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาจะถามว่าจะบันทึกข้อมูลเป็น ProRes แบบไหนแบบ HDR แบบ SDR และตัวนี้ครับ แบบ Log ครับ เป็นตัวแรกเลยนะเว้ยที่แบบถ่าย ProRes แบบ Log ได้แล้วผมอะปกติเราถ่ายเป็น S Log กันอยู่แล้วนะครับวิดีโอที่เราใช้งานแบบจริงจังในระดับ production เนี่ยไม่มีใครเขาถ่ายปกติกันนะครับสีมันจะดูจืดๆนิดนึงแต่ว่ามันได้ค่าขอบเขตสีที่กว้างกว่า แล้วก็นี่คือสาเหตุที่ผมซื้อ 512 มาครับเขาบอกว่ากล้องแบบ ProRes เนี่ยนะครับ1นาทีสำหรับ HDR ProRes 10 บิตเนี่ยใช้พื้นที่ 1.7 กิกและ 6 กิกสำหรับ 4K 30 เฟรมเย็ดแค่วิดีโอที่เราถ่ายกันถึงไหมไม่ถึงนะ อันนี้น่าจะเป็นเลเวลเดียวกับพวก RED Komodo ที่ผมเคยเล่นนะไอตัวละ 200,000นะ bitrate น่าจะระดับเดียวกัน งั้นซื้อ 1 เทนะครับ <laughs> อย่าซื้อเลย 512 ไม่น่าพอ การจับภาพแบบ ProRes สูงสุดที่ 4K 60 เมื่อเขียนไปยังพื้นที่เก็บข้อมูลภายนอกเดี๋ยว ถ้ามี external SSD คือคุณสามารถใช้ได้ถึง 4K 60 เลยเหรอ เอาเรื่อง อันนี้คือระยะของกล้องนะครับ ที่เราสามารถมา custom เป็นเฉพาะกับตัว Pro Max เท่านั้น มีระยะ 28มิลลิเมตร35มิลลิเมตรเรามาเลือกได้นะครับ คือบางการถ่ายงานเนี่ยนะครับเราไม่สามารถใช้ระยะ 24 ได้ เหมือน depth of field กับความสมจริงของตัวเราอะระยะ 24 มันกว้างเกิน ของเราตอนนี้ใช้ระยะเท่าไหร่อยู่ดูให้หน่อย เกือบเกือบ35 เนี่ยมันมีเลนส์35 มาให้คุณ เลนส์35 คือเลนส์ที่สาย cinematic ชอบใช้กัน ผมว่าลูกเล่นกล้องเขาอะเข้าใจคนที่ทำงานระดับโปร มากๆเลยนะครับ แล้วโหมดภาพยนตร์ของเขาเนี่ยนะครับเราสามารถมาทำเขาเรียกว่า refocus หรือว่ามาปรับค่า F ทีหลังได้นะ สายวิดีโอเนี่ยผมว่าต้องซื้อจริงๆว่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่สายวิดีโอเราจะไม่ซื้อ โดยเฉพาะยิ่งครับฟีเจอร์วิดีโอที่แบบเราต่อ external SSD เรา record อะกล้องในปัจจุบันเนี้ยที่เราสามารถทำได้เนี่ยน่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้น ถ้าไม่นับแบบพวกสาย cinema นะที่ต้องต่อเข้ากับ Atomos Ninja อันนั้นอะคือเอา hard disk drive ที่เป็น SSD เนี่ยเสียบเข้าไปข้างหลังจอแล้ว record เนาะแต่ของ iPhone อะง่ายกว่านั้นคือเอา SSD เนี่ยมาจิ้มตูดแล้ว record ใส่เข้าไปได้เลย ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนอะไม่มีใครทำได้เลย ทั้งถ่ายแบบ ProRes Log ทั้งถ่ายแบบเสียบตูดออกเป็น external แล้วได้ 4K 60 ด้วยเนี่ยไม่มี แล้วเขาจะบอกด้วยนะครับว่าถ่ายได้กี่นาที 512 กิกถ่ายได้แค่ 73 นาทีนะครับ ถ้า Full HD 60 ที่เป็น ProRes Log เนี่ยจะถ่ายได้ 127 นาทีสำหรับ 512 กิก ลองให้อีกทีหนึ่งในรีวิวเต็มแล้วกันนะครับสำหรับตัวกล้องของ iPhone 15 Pro Max ที่หลาย ๆ คนอยากจะรู้กันมานะครับ เอ้ยเหลืออีกเครื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะ ลืมไปเลยว่าซื้อสีดำมาด้วยอ่ะอันนี้อีกสีหนึ่งครับเป็นสีไทเทเนียม Black อ่ะมาแล้วนะครับสี Black Titanium เฮ้ย อันนี้สวยสวยเลย เฮ้ยผมว่าสวยกว่าสี blue นะ เดี๋ยวให้เทียบสายถักของเขากับสายซิลิโคนแบบเดิมดีกว่า ที่เป็น C2 Lightning อันนี้คือสายสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ C2 Lightning อันนี้คือ C to C หัวเนี่ยเปลี่ยนไปละ แต่ว่าสายถักเนี่ยมันจะมีความแบบแข็งแรงกว่า เส้นนี้ครับ ถ้าเราจะไปซื้อนะจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะแพงกว่าสาย Lightning to Type C เดี๋ยวให้ทีมตัดต่อขึ้นมาให้แล้วกันว่ากี่บาทนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยคุณภาพดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับนี่ชอบนะ มาให้ดูสีก่อนดีกว่า คือห้องเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ แต่เวลาเราเหลือบเมาๆมันเนี่ยมันจะน้ำเงินเลย เป็นน้ำเงินแบบอมดำๆนิดนึง ผมว่าสีดำมาสวย เอ้ยแต่ว่าสีดำไม่เป็นนะคุณ เอ้าเฮียสีดำก็เป็น <laughs> สีดำก็ลอกว่ะแต่เป็นแบบคราบขี้เกลือขี้ใครก็ได้ คือผมไม่อยากจะไปจัสน้องนะครับว่าแบบมันเคลือบสีมาไม่ดีนะอ่ะซูมมาดูแล้วกันนะให้ผู้ชมดูกับตาแล้วกันนะครับผมไม่ขอบอกแล้วกัน เดี๋ยวกูโดนฟ้อง
โอเคครับได้แล้วครับ
เห็นปะในกล้องนั้นเห็นปะคือเราก็เพิ่งแกะมาเนี่ยมันอาจจะเป็นที่แบบสีของวัสดุก็ได้นะ ยิ่งสีน้ำเงินน่ะยิ่งเห็นชัด เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันค่อนข้าง contrast กับตัวปุ่มพอสมควร ก่อนจะไปเรื่องอื่นกันนะครับ ขออนุญาตแวะมาที่สปอนเซอร์เราสักเล็กน้อยดีกว่านะครับเขาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้เราซื้อมือถือมาทำรีวิวกันในคลิปนี้ครับ ร้าน 425 ดีกรีนะครับ ร้านที่รวบรวมเคสและฟิล์มจากทั่วทุกมุมโลกเอามาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ยี่ห้อที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัว Case-Mate นะครับ อันนี้ใช้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ Case-Mate เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือเขาจะบางเบาใสเคลียร์แล้วก็มีลายน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กให้ผมได้เลือกใช้นะครับ รุ่นที่ผมกำลังใส่อยู่นี้นะครับชื่อว่า Case-Mate Tough Plus นะครับอยู่ในรุ่น Ultra Tough นะจุดเด่นของรอบนี้เนี่ยนะครับเขาอัปเกรดเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ครับทำให้กันกระแทกได้ดียิ่งขึ้นมากๆนะครับในหน้าเว็บไซต์ของ 425 Degree เนี่ยเลเวลของการกันกระแทกเนี่ยคือสุดมากๆนะครับใครที่ซื้อมาแล้วอยากจะโชว์สีเครื่อง แนะนำนะครับซีรีส์ Casemate Tough Plus ได้เลยนะครับของผมก็จะเป็น Ultra Tough นะ อีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือน้อง Casemate Carrage Marble with MagSafe นะครับจุดเด่นของเขาเลยคือเขาจะมีทองอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีลายหินอ่อนเคลือบด้วยตรงท้ายนิดนึงนะครับคือฝั่งข้างบนเนี่ยเขาจะโชว์ตัวสีเคสครับฝั่งตรงกลางก็จะเป็นทองแล้วเป็น MagSafe แล้วก็ฝั่งข้างล่างจะเป็นลายหินอ่อน ซึ่งสวยมากประเด็นคือการกันกระแทกของเขาเนี่ยอยู่ในเลเวล 2 ของร้าน 425 ดีกรีเลยนะครับใครที่ต้องการเคสสวยๆมีทองทองสายมูอะไรเงี้ยนะผมว่าจัดได้เลยนะครับอีกเซตหนึ่งนะครับที่ผมชอบเหมือนกันแล้วก็แฟนผมซึ่งเป็นคนไปซื้อ iPhone 15 Pro Max ที่เป็นข่าวโด่งดังว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือน้องถั่วน้องถั่วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันโด่งดังมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็คือยี่ห้อ iFace นั่นเองนะครับใครที่ต้องการเคสที่มันแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กขนาดนี้นะผมว่าน้องถั่วให้ได้นะครับคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าชื่อยี่ห้ออะไรเอาเป็นว่าชื่อยี่ห้อว่า iFace นะครับเป็นเคสน้องถั่วมีทั้งแบบสีๆมีทั้งแบบเคสใสแล้วก็รองรับ MagSafe ด้วยใครที่จะซื้อไปแล้วต้องการเคสที่มันจับเข้ามือถือถนัดง่าย แนะนำเคสน้องถั่วน่ารักมาก อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับผมมาอย่างยาวนานนะครับ Sport Sport รูก็ต้อง UAG เลยนะครับ UAG เนี่ยนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับเรียกว่าชื่อชั้นแบรนด์นี่ถือว่าสุดอยู่แล้วนะครับเรื่องของการกันกระแทก military grade นะครับที่ผมใช้บ่อยๆเลยจะมีอยู่ 2 ซีรีส์นะครับจะมี UAG Monarch Pro ตัวเนี้ยได้ทั้งกันกระแทกได้ทั้ง MagSafe ได้ทั้งความเป็น UAG กับอีกหนึ่งซีรีส์ใหม่นะครับตัวนี้ชื่อว่าซีรีส์ Pathfinder นะครับมีความบางเบานะครับมีความ tough clear แล้วก็รองรับ MagSafe ด้วยตามสไตล์ UAG เลยนะครับอย่างซีรีส์ Monarch Pro เนี่ยตัวนี้จะรองรับการกันกระแทกได้ถึงระดับแบบ 25 ฟุตนะคือเกินจากค่า military grade ไป 2 เท่าอ่ะคุณ 7 เมตรกว่าๆคือสุดมากๆนะครับก่อนจะจากไปนะครับทางร้าน 425 Degree เนี่ยเขามี Mob Snap On แล้วก็ Mob Case ที่ผมเคยทำรีวิวไว้กับ iPhone 14 เนี่ยนะครับให้คุณได้ลองเลือกซื้อเลือกหาด้วย ใครต้องการ MagSafe นะครับที่เป็นตัว Mob Case สวยๆ หรือว่าเป็น Mob Snap On สวยๆ อย่างเงี้ยครับก็ลองไปดูได้นะครับเคส Mob เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างที่จะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงแบบวัยรุ่นผู้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบดีไซน์ของเขาโดยเฉพาะเรื่อง MagSafe อย่างเงี้ยคุณแม่งสุดมากนะครับร้าน 425 Degree ได้รวบรวมเคสฟิล์ม accessory จากทั่วทุกมุมโลกให้คุณได้ลองเลือกซื้อเลือกหากันแล้ว และที่สำคัญครับเขามีหน้าร้าน 2 แห่งแล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 4 กับเมกะบางนาชั้น 2 นะครับอยู่ใกล้โรงหนังอยู่ใกล้บ้านผมด้วยนะครับผมไปบ่อยมากนะครับก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหาได้หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกครับ Line @Facebook หรือจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ 425 degree www.425degree.com ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ทำให้เรามีเงินมาซื้อของมาทำรีวิวด้วยในครั้งนี้นะ 425 degree เนี่ยเขามีเคสดีๆจากทั่วทุกมุมโลกให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา iPhone 15 Pro Max ของผมนี่แหละที่แกะมา 2 เครื่องนี้เดี๋ยวไปลองใส่เคสที่เราไปได้มาจากร้าน 425 degree ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใครจะซื้อไปใช้แล้วจะได้ซื้อเคสใช้เลย <laughs> ซึ่งก็ควรนะครับเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยน้องเขาก็ออกอาการแล้วนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเทียบสีกับตัว 14 Pro Max แล้วกันโอ้โหคือจับ 14 Pro Max แล้วมาจับ 15 Pro Max เสร็จปุ๊บเนี่ยหนักอึ้งเลยหนักแบบหนักจริงอะแต่โอ้โหความมีราศีอะตอนที่มันโดนแดดอะผมว่าแพ้ 14 Pro Max นะเว้ย อ่ะคุณดูโหคุณดู 14 Pro Max ดิโอ้โห ตัวนี้มันดูแบบมันดูกลมกลืนกับธรรมชาติเกินไปอ่ะ ชอบสีไหน ฝั่งซ้ายมือคือ 14 Pro Max ฝั่งขวามือคือ 15 Pro Max ผมว่าถ้าแบบความเป็นออร่านะ ผมว่าผมชอบ 14 Pro Max มากกว่า ตัวเฟรมเครื่องเนี่ยนะครับของพวกแก๊ง 13 Pro Max หรือว่า 14 Pro Max เนี่ยเฟรมเครื่องเขาจะเป็นเฟรมแบบเงาเงามันก็จะแบบดูมีออร่าขึ้นมานิดนึง 15 Pro Max เนี่ยจะคล้ายๆกับสมัย 12 Pro เลยมั้งเฟรมมันจะเป็นสีทึบๆแบบนี้ และนี่คือปุ่มที่เปลี่ยนไปครับ ปุ่ม Action กับปุ่ม mute เสียง ที่ผมบอกเวลาเราแบบอยากจะ mute เสียงอะเราก็แค่กดกึกๆเอา ซึ่งเรามาตั้งได้จากในนี้นะครับว่าเราจะเอา mute เสียงหรือเราจะเอากล้องหรือจะเอาอะไรอันเนี้ยมันก็แบบเป็นสไตล์แบบคนที่ชินกับ iPhone อยู่แล้วอะเปลี่ยนมาเป็นในเนี้ยครั้งแรกเลยอ่ะกด record ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยตะกี้ไปโดนปุ่มไอ้นี้แล้วมันกด record ให้ว่ะ ตอนแรกคือเรากดเข้าไปในกล้องใช่ปะเรากด record ได้เลยยัดแค่เฮ้ยมันมีประโยชน์ด้วยถามว่าทำไมมีประโยชน์ การที่เรามากดตรงจอเนี่ยนะครับเวลาที่เราถือถ่ายเนี่ยมันจะสั่น Apple ใส่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับคุณดูความนิ่งนะเว้ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันนิ่งมากดูเลย มันจะสั่นแค่กึกเดียวกับถ้าเกิดว่าเราละมือมาแตะตรงจออ่ะมันจะมีจุดหมุนที่มันไม่สมมาตรกันมากขึ้น อันเนี้ย4นิ้วยังจับอยู่แล้วก็กดตรงเนี้ยมันจะนิ่งมาก กลับมาที่ iPhone 14 Pro Max ของเรากัน ถ้าเกิดว่าใครมี 14 Pro Max อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปว้าหวือซื้อ 15 Pro Max เลยคุณ เหมือนมากอ่ะ ดูดิอ่ะคุณดูแล้วกันนะแม่งเหมือนกันเบอร์ไหนทำไมรู้สึกเหมือน 15 Pro Max ตัวมันเล็กกว่าวะ เหมือนตัวเฟรมมันเล็กกว่าปะแต่ขนาดหน้าจอเนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ต่างจากเดิมนะแต่ว่าเหมือนถ้าเกิดว่าเรามาวางนาบกันอ่ะมันจะเล็กกว่าไหมใช่มันเล็กกว่าครับมันจะเหลื่อมห่างกันนิดเดียวไม่เยอะนะครับบอกก่อนว่าไม่เยอะนะเนี่ยมันพอจะดูออกอยู่นะว่ามันเล็กลง แต่ว่าการจับถือดีขึ้นดีขึ้นมากเบากว่ามาก ๆ อย่างรู้สึกได้เลย จับแล้วมันไม่บาดมือ ผมด่าไปในหลายๆรีวิวนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะถอดเคสใช้หรือว่าแบบใช้งานโดยที่ไม่ใส่เคสเนี่ยมันหนา มันหนัก มันปวดมือ แล้วยิ่งเล่นเกมก็ยิ่งปวดข้อมือขึ้นไปอีก 15 Pro Max ผมว่าคุณไม่ปวดข้อมือละ ขอบมนมากครับ จับถือดีโคตรเลยอะเหลานิดนึงอะเปิ้ลจะเป็นสไตล์เงี้ยครับเขาเรียกว่าน้อยแต่มาก ให้มันแบบต่างไม่เยอะอะแต่ว่าให้ความรู้สึกที่ดีขึ้น ให้ดูนี้นิดนึง <laughs> การจับภาพนะ มีมาให้เหมือนกันเลยเห็นไหม JPEG Pro RAW แล้วก็ Pro RAW สูงสุด 48 ล้าน โหมดรูปภาพมันจะไม่มี 24 กับ 12 ถ้าเป็น iPhone 14 Pro Max เนี่ยจะจับได้แค่ 12 อย่างเดียวในการถ่ายรูปปกติ แต่ถ้าเป็น 15 Pro Max หรือ 15 Pro จะจับภาพแบบ 24 ล้านได้ โอเค นี่คือความต่างอย่างที่ 1 นะครับ อย่างที่2นะครับ การควบคุม Pro แบบละเอียด ถ้าเป็น 15 Pro เขาจะสามารถถ่ายแบบ HEIF ได้สูงสุดที่ 48 ล้าน แต่ถ้าเป็น 14 Pro Max เราก็สามารถถ่ายแบบ JPEG ได้สูงสุดที่ 48 ล้าน ส่วน Pro RAW เหมือนกันเลยนะครับ Pro RAW เนี่ยได้ 2 อัน 12 ล้านกับ 48 ล้าน ตัว Apple ProRes เนี่ยนะครับของ 14 Pro Max เนี่ยจะไม่สามารถ Record แบบ ProRes ได้ สังเกตดูนะ มี Apple ProRes มาให้เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูล codec ที่เราบันทึกไปเนี่ย 15 Pro Max จะเลือกได้เยอะมาก อันเนี้ยบันทึกได้แค่ HDR ก็คือตัวบนเท่านั้น จะไม่มี SDR จะไม่มี Log ถ้าผมจำไม่ผิด SDR เนี่ยคือตัวบีบอัดของ HDR อีกทีหนึ่งไฟล์จะเล็กกว่า ส่วน Log เนี่ยคือเก็บเต็มเลย ก็มีตัวเลือกให้ปรับมากขึ้น คล้ายๆกับกล้องระดับโปร อันนี้คือโหมดกล้องที่มันแตกต่างกันไป แต่ว่าโหมดอย่างอื่น เช่น ถ่ายมาแล้วมา refocus ทีหลัง ผมได้ลองแล้วนะครับ iPhone 14 Pro Max iPhone 15 iPhone 14 Pro iPhone 13 Pro สามารถใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ได้ ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งที่Apple เองก็ยังสามารถอัปเกรดให้กับรุ่นเก่าๆได้อยู่นะ ใครอยากรู้อะไรนะครับเกี่ยวกับ iPhone 15 Pro Max นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้แล้วคลิป VS นะครับเดี๋ยวจะออกมาเร็วๆนี้นะครับคลิปรีวิวเต็มก็จะออกมาเร็วๆนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยกันนะครับที่รอชมนะครับแล้วก็คนที่ดูหนังสั้นแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันทีมงานกับผมเนี่ยตั้งใจทำมากๆนะครับนี่ตากล้อง 2 คนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของเรานะครับวันนี้ผมตั้มกับ iPhone 15 Pro Max ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยครับร้าน 425 Degree นะครับร้านที่รวบรวมเคสจากทั่วทุกมุมโลกมาให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับใครอยากได้เคสอยากได้ฟิล์มดีๆครับร้าน 425 Degree เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อน สวัสดีครับ อันนี้ behind the scene นะฮะ นักแสดงกำลังแต่งตัวกันอย่างมีความสุข
เอ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้โชงชางของเราอะโชงชางเหรอ โค้งนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ผมลงทุนกด save ไปเลยเลยเนี่ย
เห็นไหมมันจะต้องแบบมีเขานิดนึงอ่ะ อันนี้เกลี้ยงเกิน ตอนนี้อาบังกำลังเริ่มเติมหนวดอยู่นะ
พี่ไปเถอะพี่
ป้า เดี๋ยว
พี่ระวังระวังเงี่ยงมันต่ำนะ
ฝากทำแกงด้วยแล้วกัน
เรียบร้อย
ไม่เสร็จสักทีกูว่า
มันตกใจรักตรงไหนวะ
เสียงดังเลย